ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงไทยเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็ยังอยู่กับรถแทรกเตอร์อยู่นะครับ เพราะว่า มันมีปัญหาอย่างหนึ่งเกิดขึ้นนะครับซึ่งผมเองก็ นำรถแทรกเตอร์คันนี้มาใช้งาน ได้ประมาณ10 กว่าปีแล้วนะแต่ก็ยังไม่ได้สังเกตนะครับ แต่พอดีใช้ไปใช้มามันก็รู้สึกว่ามันจะ ปัญหามาก็ค่อยๆเกิดขึ้นนะครับ คือมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบกระทันหันนะครับ ปัญหาที่เกิดเป็นอะไรนะครับไปติดตามรับชมกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับ ปัญหาที่ผมกล่าวถึงนะครับ ก็คือหลังคานะครับใบหลังคาเนี่ยฉีกขาดออกหลุดไปเลยนะครับ ซึ่งผมเองก็ไม่ได้สังเกตนะครับ แล้วก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ซึ่งผมก็ได้แต่สันนิษฐานไปเองนะครับว่าอาจจะเกิดเพราะ เวลาผมขับวิ่งไปนะครับไปทำงานก็ดีหรือวิ่งตามถนนก็ดีนะครับ โครงหลังคานะครับจะสั่น มากนะครับเป็นบางครั้งนะครับ ซึ่งก็อาจจะทำให้ ใบหลังคาตัวนี้ฉีกขาดออกไปนะครับ แต่การฉีกขาดนะครับไม่ได้ฉีกขาด ในเวลาฉับพลันนะครับ ใบหลังคาจะค่อยๆฉีกไปทีละนิดทีละหน่อย จนกระทั่งขาดออกจากกันนะครับ ซึ่งที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือผมได้ใช้ลวดครับร้อยไว้นะครับ ซึ่งมันก็ คงสภาพไว้ได้พอประมาณหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ผมก็เลยจะมาแก้ปัญหานะครับโดยการ ทำเสายึดหรือว่าเสาค้ำโครงหลังคาไว้นะครับ อันนี้จะแก้ปัญหาได้หรือไม่ ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับต้อง ใช้งานไปก่อนนะครับ แต่การสันนิษฐานส่วนตัวนะครับก็น่าจะเกิดจากแรงสั่นสะเทือน ที่เกิดขึ้นเวลาผมทำงานหรือว่าผมขับไปนะครับ ในการ ทำเสายึดหรือว่าทำเสาค้ำหลังคานะครับ ผมก็จะค้ำจาก น็อตตัวนี้นะครับซึ่งผมก็ไม่ได้ดัดแปลงไม่ได้ ตัดแต่งอะไรเลยนะครับ ใช้ น็อตตัวเดิมที่มีอยู่นะครับ ค้ำด้านบนนะครับ แล้วก็ลงมาด้านล่างนะครับ ลงมาด้านล่างก็จะมาทำ เป็นปีกออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมาค้ำกับ น็อตยึดตัวนี้นะครับน็อตยึดฐานตัวนี้นะครับ ซึ่งขั้นตอนในการทำนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอไว้นะครับเพราะว่ามัน ไม่ใช่ขั้นตอนที่มันสลับซับซ้อนนะครับมันทำง่ายๆนะครับ ท่านผู้ชมรับชมแล้วก็สามารถที่จะทำเองได้เลยนะครับถ้าหากว่าจะใช้งานแบบนี้นะครับ ในการทำเสาค้ำหรือว่าเสายึดโครงหลังคานะครับ ผมได้ทำไว้ทั้งสองข้างนะครับ อันนี้ก็เพื่อลดแรงสั่นสะเทือนของโครงหลังคานะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ ใบหลังคาฉีกขาด ต่อไปอีกนะครับ ผมก็เลยทดสอบโดยการ ทำเสาค้ำหรือว่าเสายึดนี้ไว้นะครับ สำหรับการทำเสาค้ำหรือว่าเสายึดโครงหลังคานะครับ อันนี้ก็อย่างที่ผมเรียนไปก็คือ ลดแรงสั่นสะเทือนนะครับ เวลาเราทำงานเวลาเราวิ่งไปตามถนนนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมเรียนไปเนาะ โดยเฉพาะเวลาเราวิ่งไปในทางที่มันแข็งๆเนี่ยนะครับ หลังคาจะสั่นค่อนข้างมากนะครับ ซึ่งมันอาจจะเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้ใบหลังคาฉีกขาดอย่างที่ผมเรียนไป เสาค้ำนะครับจะ ลดแรงสั่นสะเทือนได้พอสมควรนะครับ อันนี้ก็ เป็นการคาดเดาของผมเองนะครับ ว่าน่าจะ ป้องกันหลังคาฉีกขาดได้ดีพอสมควรนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับ ผมจึงได้นำมาเสนอท่านผู้ชมนะครับให้รับชม นี่ก็เพื่อเป็นข้อคิดหรือเป็นแนวทางว่า ถ้าหากว่าหลังคารถนะครับ ของท่านผู้ชมท่านใดที่มันฉีกขาดในลักษณะที่มันคล้ายๆกับ รถของผมนะครับ ท่านก็ อาจจะ ทำขึ้นมาใช้เองนะครับ ก็ทำได้ง่ายๆนะครับ ไม่ยากนะครับ ก็หวังไว้เยอะๆนะครับ ว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมบ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะนำเรียนท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ